สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ลดให้ 2 ต่อนะครับ เนื่องจากครบรอบ 6 ปีในช่องนี้นะครับ ก็เลยลดราคาให้ 2 ต่อพิเศษ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 15 รอบแรก 16 ถึง 20 พฤศจิกายนเป็นวัน deadline ครับ วันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นวัน deadline add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนที่ 12 ของปี หรือเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ในการพยากรณ์ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงครับ ตามนี้แต่ว่ามีนัยสำคัญคือดาวศุกร์ย้ายราศี2รอบ รอบแรกคือดวงที่ 2 รอบที่ 2 คือดวงที่ 4 ครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนาหรือราศีได้ทั้ง2รูปแบบอยู่ตรงทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาเนาะ ดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยูกุมลัคครับกุมราศีเกิด เรามาดูที่ดาวประจำตัวกันก่อนอันดับแรกนะครับ ก็คือดาวศุกร์นั่นเอง ซึ่งจะย้ายในเดือนนี้ด้วย และย้าย2รอบนั่นเอง ก็คือดวงที่2กับดวงที่4นะครับ ดวงที่2ย้ายรอบแรกเข้าสู่ราศีมังกรวันที่5ธันวาคม67 ดาวศุกร์ออกจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรวันที่5วันพ่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะได้ตำแหน่งเทวีโชค เล็งกับดาวอังคารดาวคู่มิตรก็ถือว่าดีมากๆ เพราะว่าอยู่ในเรือนที่ดีก็คือสุภะกับสหชะ ดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนอริกับเจ้าเรือนตนุ ตนุสุภะแปลว่าตัวเราเองอาจจะได้คือเดินเข้าหาผู้ใหญ่มีการเขาเรียกว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันมีการขอความเห็นใจขอความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็จะได้ผลที่ดี เพราะว่ามีดาวเล็งกันเป็นดาวคู่มิตร แต่ต้องมีการสื่อสารและการพูดคุย ดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่ออยากได้ connection ดีๆ ก็ต้องเดินเข้าหาเขามีการ connection แล้วก็มีการสื่อสารกันให้มากๆ แล้วจะเกิดผลที่ดี จะเกิดการช่วยเหลือกันเมตตาเกิดขึ้น แล้วทุกอย่างก็จะไปสู่ที่ดี แต่อย่าลืมมีเรือนอริมาด้วย อริไปสู่เรือนสุภาก็แปลว่า มีผู้ใหญ่บางคนที่อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่เรา แต่ว่าก็ มันก็เป็นอีกคนหนึ่งอ่ะไม่ใช่คน คนเดียวกันดังนั้นเราก็ต้องเลือกคบคนหรือเลือกคนที่จะเข้าหาเพื่อให้เขาช่วยเหลือเพราะว่าคนที่มีปัญหากับเราอยู่ก็มีดังนั้นคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีปัญหากับเราก็จะมีแล้วก็มีคนที่ช่วยเหลือมันเป็นคนละคนกันก็อย่าไปปะปนกัน มันเป็นคนละคนเนาะและอีกอย่างหนึ่งดาวเกตมันประทับเรือนอริแบบนี้มันแปลว่าผลเสียที่จะเกิดขึ้นเพราะดาวเกตหมายถึงการพลิกล็อกเมื่ออยู่ในเรือนร้ายอริเนี่ยก็หมายถึงว่าอยู่ๆปัญหาจะเกิดจากการขัดแย้งกับผู้ใหญ่เองนั่นแหละผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์ดังนั้นเนี่ยบางทีมิตรจะเป็นศัตรูได้โดยไม่รู้ตัวเพราะดาวเกตจะทำให้เกิดการพลิกล็อกคำว่าพลิกล็อกหมายความว่ามีเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เข้ามาแทรกโดยฉับพลันกะทันหันโดยอยู่ดีก็พลิกสถานการณ์พลิกเกม จากเราเป็นต่อกับเป็นเสียเปรียบหมายความว่า สมมติว่าเรากำลังจะได้รับความเมตตาจากคนคนหนึ่งแต่มีคนคนหนึ่งเข้ามาในเหตุการณ์นี้แล้วเผอิญไม่ถูกกับเราก็ใส่ร้ายป้ายสีเราให้เราอ่ะแบบ ดูเสีย หายผู้ใหญ่ก็เลยเปลี่ยนความคิดก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะไม่ช่วยเหลือทางที่กำลังจะช่วยเหลือเราอยู่แล้วก็เลยเปลี่ยนความคิดได้แบบนี้เป็นลักษณะนี้ เหมือนกับมาแฉเราอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ย จบลงหรือเขาอาจจะเปลี่ยนใจไม่ช่วยก็ได้แต่ไม่ได้แปลว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้เสมอไปเพราะมันหมายความว่า อะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นคือมันต้องไปดูพื้นดวงชะตา ภาพรวมในดวงชะตาของเราเองนะครับแต่ละคนดวงไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมีผลที่ดีบางคนอาจจะได้ผลที่เสียบางคนอาจจะเฉยๆปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เพราะว่าดาวแต่ละดวงของแต่ละคนเนี่ย ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเพราะว่าเราเกิดอายุไม่เท่ากัน อายุเป็นตัวกำหนดดวงดาวว่า อย่างเช่นดาวมฤตยู7ปีเนี่ยถ้าเราอายุเกิน7ปีดาวมฤตยูก็อยู่ เคลื่อนไปข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังเราก็เป็นไปได้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราอย่าเหมารวมว่าจะต้องเหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้ถ้า มันเหมือนกันหมดเนี่ยคนทั้งโลกก็คงจะรวยด้วยกันหมดแล้วนะครับหรือไม่ก็ ดิ่งกันหมดแล้วอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยในทางร้ายมันยังมีดีในทางดีมันยังมีร้ายในขาวมีดำในดำมีขาวทุกอย่าง มันมีจุดยกเว้นอยู่ไม่ใช่ว่าจะ เป็นไปตามคนส่วนใหญ่ซะทั้งหมดเหมือนกับเขาเรียกว่า อีกาในฝูงหงส์ หรือหงส์อยู่ในฝูงอีกาก็เป็นไปได้ก็หมายความว่าหรือหมาป่าในฝูง ราชสีห์ก็ได้อย่างเงี้ยครับเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีสิ่งที่แปลก ปลอมปะปนไปอยู่ในทุก ทุกวงการทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีแฝงไว้อยู่ คนอยู่ในลังโจรก็ต้องมีคนดีมีคนที่คิดได้แต่เขาอาจจะถูกกดดันด้วยสังคมรอบข้างก็เลยต้องทำชั่วไปด้วยก็ไปได้แต่เนื้อแท้เขาอาจจะเป็นคนดีในหมู่คนดีทั้งหลายก็ยังมีคนที่มีใจคิดคดคนที่มี ใจ ชั่วร้ายก็ต้องแฝงอยู่เป็นเรื่องปกติเนาะดังนั้นเนี่ยวิธีเดียวที่เราจะแก้ได้ก็คือเลือกคบคน ดูคนให้ออกดูคนให้เป็นพยายามศึกษาคนเพราะคนเดี๋ยวนี้ หน้าไหว้หลังหลอก คือพูดง่ายๆว่าสมัยนี้เราไว้ใจใครไม่ได้ มิจฉาชีพเยอะแยะไปหมดออกข่าวไม่เว้นแต่ละวัน ทนายก็มีละให้เราเห็น บริษัทดังดารานะครับ แล้วก็คนขายทองเห็นไหมครับทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดที่เราเห็นเนี่ยคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ให้เราเห็นความจริงถึงสัจธรรมเลยว่ามันมีการโกงหรือโกหกหรือหลอกลวงเนี่ยอยู่ทุกวงการจริงๆแม้กระทั่งวงการสงฆ์นะครับก็มีการแชร์แครอทอีก ที่เราเห็นดังนั้นเนี่ยเราไว้ใจใครไม่ได้ทุกวงการมีทุกวงการดังนั้นเนี่ยระมัดระวังตัวให้มากนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเราจะตกเป็นเป้าของมิจฉาชีพทั้งหลายนะครับก็ไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งเราจะเพ่งพำหรือเปล่าหรือยังไงเราก็พยายามมีสติให้มากไม่ใช่ว่า เรากันไว้แล้วมันจะ รอดปลอดภัยเสมอก็อาจจะมีวันที่ พลาดพลั้งก็ได้นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะ ได้แค่มีสติตลอดเวลาแค่นั้นแหละก็ทำให้ดีที่สุดอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างมันเพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับต่อไปเรามาดูดาวเกตดวงแรกที่จะย้ายเดือนตุลาคมเอาเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะในเดือนอริโอเคจบในวันที่4ธันวาคม67นับไป2เดือนนะครับในราศีตุล ดาวศุกร์เนี่ยเราก็พูดไปแล้วว่า ตกตำแหน่งเทวีโชคใช่ไหมก็จะได้ผู้ใหญ่อ้อลืมบอกไปว่าผู้ใหญ่เพศตรงข้ามนะครับจะให้ผลดีนะครับส่วนเพศเดียวกันอาจจะนำโทษมาสู่เราก็เป็นไปได้ส่วนดาวอาทิตย์ดวงที่3เข้าสู่ราศีธนูวันที่16ธันวาคม67อาทิตย์เข้าสู่เรือนมรณะนะครับ พันธุมรณะแปลว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอาจจะมีความเสียหายในเรื่องของหลักทรัพย์แล้วก็รวมถึงอาจจะมีการเดินทางไกลไม่ได้อยู่บ้านมันจะมี3เหตุการณ์นี้แล้วแต่จะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งหมายถึงว่าอาจจะบางคนอาจจะมีการแบบได้บ้านหลังใหม่แล้วย้ายไปอยู่ที่ใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ คือมรณะตัวนี้มันหมายถึงดีก็ได้ร้ายก็ได้มันบอกไม่ได้เพราะในพื้นดวงของแต่ละคน มันบอกแล้วว่าดาวมันไม่อยู่ที่เดิมดังนั้นเนี่ยใครมีดาวคู่มิตรที่เล็งกับดาวอาทิตย์หรือกลุ่มกับดาวอาทิตย์เนี่ยก็จะทำให้ผลดีหมายถึงมรณะไปในทางที่ดีก็คือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่คนก็คือได้บ้านหลังใหม่อาจย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ขายบ้านหลังเก่าจบอันนี้คือดีแต่มันจะมีจุดเสียอยู่คือต้องรีโนเวทบ้านต้องเสียหายเรื่องของ อะไรสักอย่างที่ทำให้ บ้านของเราเนี่ยทรุดโทรมและเดือดร้อนในสิ่งนั้นก็ต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปก็เอาเป็นว่าพยายามเช็คตรวจสอบดูบ้านแล้วกันว่าตรงไหนมันชำรุดตรงไหนมันไม่ดีก็แก้ไขซะมันจะได้เข้าดวงชะตาว่าอ๋อโอเคมันมีปัญหาตรงนี้แล้วก็จบนะครับแก้ไปก็จบไม่งั้นจะเกิดเรื่องได้ต่อไป แล้วก็ พันธุมรณะคือการพลัดพรากห่างไกลจากครอบครัวอาจจะหมายถึงการเดินทางไกลไปยังต่างถิ่นต่างแดนแล้วจากครอบครัวไปก็เป็นไปได้ด้วยอีกจุดหนึ่งนะครับมันมีคำพยากรณ์เยอะมากเลยไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นเหมือนกันหมดอย่างที่บอกไปมันจะกระจายกระจายยุดแล้วแต่ว่าจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยอะไรที่เราทำถ้าเราสร้างเหตุสร้างปัจจัยต่างๆมันก็จะไปตามนั้นเนาะมันจะไม่นอกเหนือกับคำว่าเหตุและปัจจัยที่เราทำเลย ต่อไปดาวศุกร์ดวงที่ 4และย้ายรอบที่2เข้าสู่ราศีกุมดวงสุดท้ายวันที่30ธันวาคม67คือสิ้นปีเนี่ย ดาวศุกร์เดินหน้าต่อจากเดือนสุภาเข้าสู่เดือนกัมมะอันนี้ต้องทำใจนะครับศุกร์ตกเดือนกัมมะมันดีแต่มันเจอกับดาวเสาร์เสาร์ก็มาดีนะสุภกัมมะก็คือผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนมองเห็นการงานเอื้อผลเรื่องการงานหรือลูกค้าก็ยังซื้อสินค้าของเราอยู่เหมือนเดิมแต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวศุกร์เข้ามาปุ๊บเริ่มมีความผิดแผกแตกต่างไปละ เพราะศุกร์กับเสาร์คือการขัดแย้งกันเรียกว่าคู่ศัตรูคู่ศัตรูในทางโหราศาสตร์มีอยู่หลายคู่ที่น่ากลัวคู่แรกก็คืออาทิตย์อังคารแตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดคู่ที่2พุธราหูคู่คดีความคู่วิวาท วิวาทะ ศุกร์กับเสาร์คู่ขัดแย้งเรื่องของ ความรักและการเงินหมายถึงขัดรักขัดเงินและรวมถึงการไม่สมหวังนะครับดังนั้นใครมีประคอคู่นี้กลุ่มกันในราศีใดก็ตามในพื้นดวงชะตากำเนิดหรือ เล็งก็จะทำให้เกิดผลเสียในดวงชะตาหมายถึงคนคนนี้มักจะเป็นคนคาดหวังสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นหรือผิดหวังเป็นคนที่ผิดหวังศุกร์กับเสาร์คือผิดหวังศุกร์กับเสาร์คือ เขาเรียกว่า ไม่ได้ดั่งใจ เป็นไม่ได้ดั่งใจผิดหวังแล้วก็ เป็นพระเคราะห์คู่ที่มักจะได้ของที่ต่ำกว่าตนหรือสิ่งที่ชอบไม่ได้ได้ไม่ชอบก็คือไม่ถูกใจอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยศุกร์เสาร์ก็คือเป็นวิบากกรรมในลักษณะของความไม่สมหวังดังนั้นเนี่ยอย่าคาดหวังกับสิ่งใดทำสิ่งใดก็ตามทำด้วยความเต็มความสามารถที่มีแล้วรอผล รอผลในที่นี้หมายความว่ารับให้ได้จากผลแห่งการกระทำเมื่อทำสิ่งใดที่เกิดเหตุและปัจจัยเกิดขึ้นผลของเหตุปัจจัยนั้นก็จะเกิดขึ้นตามนั้นเหมือนกันหมายความว่าเรา action สิ่งใดเท่ากับ reaction สิ่งนั้นก็หมายความว่ามันก็จะได้อันนั้นกลับมาเหมือนกับเราโยนก้อนหินลงในแม่น้ำคลื่นแห่งการกระทำหรือคลื่นน้ำนั้นน่ะก็จะ เขาเรียกว่าซัดมาถึงฝั่งก็แปลว่าสิ่งที่เราทำนั่นแหละมันก็จะกระทบมาถึงตัวเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วดังนั้นเนี่ยคิดให้ดีวางแผนให้ดีและศึกษาให้รอบคอบพระหัสบดีกุมตัวเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานดังนั้นจึงหมายถึงให้อยู่ในทางธรรมเข้าไว้และอยู่ในทางศีลธรรมศีลสมาธิปัญญาเมื่อมีศีลจะเกิดสมาธิทำสมาธิจะเกิดปัญญาทุกอย่างจะแก้ได้และไปสู่หนทางที่ ดีในอนาคตได้แน่นอน นี่คือวิธีการแก้ที่ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาหมายความว่าการสร้างเหตุสร้างปัจจัยเนี่ย คือ ในพุทธศาสนาไม่ได้สอนว่าให้เราไปพึ่งพาสิ่งใด นอกจากตัวเราเองหมายความว่า บางคนเนี่ยมีคนช่วยคำว่าคนช่วยก็แปลว่าเราเนี่ย connection หรือเขาอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนน้ำเมตตาที่ดึงดูดคนมาช่วยแบบอยู่เฉยๆก็มีคนมาช่วยก็มีดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่บุญกรรมด้วยที่ทำถ้ามีบุญมีกรรม มีบุญที่ดีมันก็จะมีคนมาส่งเสริมสนับสนุนเองโดยที่เราอาจจะไม่ต้องวิ่งหาก็ได้ดังนั้นเนี่ยศุกร์เสาร์ตรงนี้จึงหมายความว่า อย่าคาดหวังในผลงานอย่าคาดหวังในสิ่งที่กระทำลงไปแต่ให้คาดหวังในสิ่งที่ทำหมายความว่า ทำได้ผลมันก็ออกมาดี ทำไม่ได้ผลออกมามันก็ไม่ดีก็แค่นั้นเพราะว่าเรา ไปคาดหวังกับสิ่งใดไปเกินกว่าสิ่งนั้นไม่ได้เลยเข้าใจไหมเหมือนกับว่า เราทำไม่ดีแล้วจะให้ผลมันดีคือหมายถึงคนอื่นต้องมาทำแต่มันไม่ใช่ไงคือมันผลงานของเราดังนั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่เราทำก็หมายความว่าถ้าเราทำชุยๆผลออกมาก็ไม่ดีถูกปะ ถ้าเผื่อเราทำด้วยความตั้งใจละเมียดละไมอ่อนโยนหรือทำด้วยความแบบพยายามทุกอย่างมันก็จะออกมาดีตามนั้นหรืออาจจะไม่ดีก็ได้แต่เอาเป็นว่าก็ได้ตามนั้นดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องทำใจและยอมรับกับมันว่าเรามีความสามารถแค่นี้ผลออกมามันก็ได้แค่นี้เราจะไปหวังเกินความสามารถเราไม่ได้เข้าใจไหมครับให้เราอยู่กับสิ่งนี้เท่านั้นอย่าไปยึดติดว่าจะต้องไปขอเทพไทยเทวาใดๆให้มาช่วยเหลือ เราไม่มีวันได้สิ่งใดจากเทพเทวาทั้งนั้นหรือพระสงฆ์องค์เจ้า เราไหว้ไปไหว้ได้แค่ความสักการะบูชาคือหมายถึงเทิดทูนหรือนับถือ ศรัทธาแต่เราไม่สามารถได้สิ่งใดจากท่านเลยเพราะไม่มีใครแบ่งบุญให้กันได้เพราะอยากได้ต้องทำเองครับบุญแต่มีวิธีหนึ่งที่เราจะทำให้ผู้อื่นได้ก็คือการกระทำสิ่งใดลงไปแล้วอนุโมทนาบุญหรือการกรวดน้ำไปให้กับพวก สัมภเวสีอันนี้คือได้แต่ถ้าเราบอกว่ามันอยู่ในตัวเราอะเราทำบุญมาตลอดจนถึงปัจจุบันแล้วเรารู้สึกเราดวงดีมากเลยเราจะแบ่งบุญเนี่ยให้กับผู้อื่นให้ไม่ได้ครับเพราะบุญเป็นทิพย์แต่ตัวเราเป็นกายหยาบ แต่เราให้วัตถุทานได้ด้วยการทำบุญการทำทานการทำบุญทำทานคือวัตถุทานหมายถึงจับต้องได้มนุษย์เราจับได้เราให้ได้ด้วยสิ่งนี้ก็คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การหยิบยื่นให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าเรา ให้โอกาสคนต่างๆเห็นไหมครับนี่คือวัตถุทานที่มนุษย์เราสามารถทำได้เราต้องมีบุญพอเราถึงไปขอพระขอเจ้าขอเทพไทยเทวาให้ท่านช่วยจัดสรรให้เราแต่บุญนั้นคือบุญที่เราทำไม่ใช่เทพไทยเทวาส่วนเทพไทยเทวาเราก็ต้องอนุโมทนาบุญให้กับท่านด้วยเพราะท่านก็จะได้อนุโมทนาบุญกับมนุษย์ทำให้ท่านก็ได้บุญกุศลที่เราหมายถึงมาร่วมทำบุญในครั้งนี้เข้าใจได้ยังดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเทพไทยเทวาให้ประทานอะไรกับเราฟรีๆไม่มีครับมีแต่เราต้องทำบุญแล้วเราก็ขอท่านให้ท่านจัดสรรให้เราเราก็จะได้ตามที่ปรารถนานั่นเองกรุณาทำความเข้าใจตามนี้อย่าไปนอกจินตนาการกันเองว่าขอได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ